ประมาณวันที่28อะ ประมาณคิดว่าประมาณ25วันเองอะ ประมาณ25วัน จ้ะ
หลังจากนั้นก็ได้บ้านหลังนี้มาความรู้สึกเราที่เป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีส่วนช่วยให้ คุณภาพชีวิตของคุณยายดีขึ้นเราเป็นยังไงบ้างกับ คนในชุมชนเองก็มีส่วนร่วมสำคัญมากที่ช่วยคุณยายในครั้งนี้
โอ้ดีมากความรู้สึกของดิฉันนะคะปลื้มใจว่าได้สร้างบ้านให้แม่ให้คนยากไร้อยู่แล้วมีชาวบ้านพี่น้องมาช่วยมันปลื้มหมดเลยอะ มันดีใจแล้วก็อยากจะขอบคุณชาวบ้านที่มาช่วยเรา มันดีใจมากๆเลยอะ ดีใจพูดไม่ถูก มันปลื้มมากๆเลยฉันนะ เพราะว่าเราทำบ้านให้แม่ ให้ลูกเขาอยู่อะ เหมือนกับว่าพูดไม่ได้ ให้ผู้ช่วยพูด มันดีใจ
ความรู้สึกตื้นตันที่เรา มีเพราะว่าเห็นทั้งความสามัคคีเห็นทั้งคุณภาพชีวิตของคุณยายดีขึ้นตรงนี้ก็เกิดจากความสามัคคีของคนในหมู่บ้านแหละ
ใช่ ความรู้สึกมันดีใจ แล้วก็ขอบคุณ เขาอะ ขอบคุณทุกคนนะ ที่มาช่วย พี่ไอดีใจมากๆถ้าเขาให้อีก ก็อยากได้อีก แต่มันคงเป็นไปไม่ได้เนาะเขาบอกว่าให้หมู่ละปีละ2 หลัง
ก็มีอีกนะผู้ยากไร้มี
ผู้ยากไร้ในหมู่นี้มีมาก
แต่ก็จะ
มี
ไปขอมาช่วยคัดเลือกอีก จำเป็นก่อนจริงๆ
จ้ะ
ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็สร้างเสร็จแล้วคุณยายก็เข้าไปอยู่แล้วคนในหมู่บ้านคนในชุมชนมีการแวะเวียนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณยายดังเช่นเดิมไหมครับ
มีก็ฝากบ้านพี่สาวเนี่ยก็อยู่ไกลๆเขาก็ดูแลตลอด
ดูแลกัน
กางมุ้งให้อะไรให้พี่สาวก็จะดู ให้ จ้ะ มีค่ะมี
โอเค
ว่าที่ร้อยตรีสลาวุธจันทวงศ์ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกบอกกับทีมข่าว Komchadluek tv ว่าโครงการบ้านของแม่เฉลิมพระเกียรติมหาราชินีสภานายิกาสภากาชาดไทยประจำปี 2556 เป็นโครงการที่หน่วยงานภาครัฐต้องการสนับสนุนให้ชาวบ้านที่มีฐานะยากจน แต่มีความประพฤติดีได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ซึ่งการคัดเลือกบุคคลทั้งอำเภอให้เหลือ3คนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนักจึงต้องอาศัยความร่วมมือทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการลงพื้นที่ตรวจสอบถึงความเหมาะสมกับบุคคลที่ได้รับคัดเลือก
ก็สำหรับ โครงการนะครับที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับ ก็ ชื่อโครงการบ้านของแม่นะครับหรือว่าชื่อเต็มๆนี่ก็คือบ้านของแม่เฉลิมพระเกียรติมหาราชินีนะครับสภานายิกาสภากาชาดไทยประจำปี 2555 นะครับซึ่งเป็นโครงการที่เหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกได้กำหนด ให้มีขึ้นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อช่วยเหลือกับราษฎรผู้ยากไร้หรือว่าผู้ด้อยโอกาส นะครับแล้วก็มีฐานะยากจนนะครับ ประกอบกับมีบ้านเรือนเนี่ยที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับโดยที่ตามโครงการนี้เนี่ยเหล่ากาชาดได้กำหนดไว้นะครับในภาพรวมของทั้งโครงการเนี่ยก็คือกำหนด ให้กับทุกอำเภอนะครับในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีทั้งหมด9อำเภอนะครับ ให้อำเภอละ3หลังนะครับโดยสนับสนุนเป็นเงินงบประมาณเนี่ยหลังละ 120,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมด27หลังเนี่ยก็จะเป็นเงิน3ล้านเศษนะครับ ซึ่งใน โครงการตรงนี้เนี่ยเมื่อทางเหล่ากาชาดได้จัดทำขึ้นมาก็ได้แจ้งให้อำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยได้ดำเนินการพิจารณาคัดเลือกราษฎรตามหลักเกณฑ์ที่เหล่ากาชาดกำหนดนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่า1คือมีฐานะ ยากจนนะครับหรือว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสนะครับแล้วก็2บ้านเรือนที่อยู่อาศัยเดิมเนี่ยชำรุดทรุดโทรมนะครับแล้วก็3เป็นผู้ที่มีความประพฤติดีนะครับแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรนะครับในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับแล้วเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในหมู่บ้านชุมชนนะครับซึ่ง ในแนวทางที่เหล่ากาชาดกำหนดเนี่ยนะครับเมื่ออำเภอได้รับทราบเนี่ยเราก็ดำเนินการพิจารณาคัดเลือกราษฎรนะครับโดยเริ่มต้นในกระบวนการของการคัดเลือกราษฎรเนี่ยเริ่มต้นที่กระบวนการประชาคมหมู่บ้าน นะครับซึ่งในการกระบวนการประชาคมหมู่บ้านเนี่ยก็คือให้หมู่บ้านเนี่ยประชุมกันเพื่อพิจารณา ราษฎรในหมู่บ้านของตนเองเนี่ยนะครับว่าใครเนี่ยที่เข้าในหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับสมควรได้รับความช่วยเหลือมากที่สุดในหมู่บ้านนั้นนะครับซึ่งแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็ได้ คัดเลือกราษฎรโดยเวทีประชาคมเนี่ยนะครับให้ได้เหลือหมู่บ้านละ1คนนะครับและหลังจากที่แต่ละหมู่บ้านเนี่ยคัดเลือกราษฎรให้เหลือหมู่บ้านละ1คนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทาง ก็จะมาเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการระดับตำบลนะครับซึ่งคณะกรรมการระดับตำบลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องที่นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในตำบลนะครับเช่นผู้อำนวยการส่งเสริมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเกษตรตำบลพัฒนากรตำบลเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพื่อให้คณะกรรมการระดับตำบลเนี่ยพิจารณาคัดเลือกนะครับรายชื่อราษฎรที่เสนอมาเนี่ยหมู่ละ1คนเนี่ยนะครับคัดเลือกให้ได้เหลือตำบลละ1คนนะครับโดยเรียงตามลำดับความจำเป็นเร่งด่วน นะครับซึ่ง ตรงกระบวนการตรงนี้เนี่ยเมื่อแต่ละตำบลได้พิจารณาคัดเลือกในระดับตำบลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะส่งรายชื่อไปให้ทางอำเภอนะครับซึ่งในกระบวนการของอำเภอเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับซึ่งของอำเภอเองเนี่ยก็จะ เป็นในรูปของกรรมการระดับอำเภอนะครับซึ่งก็จะมีท่านนายอำเภอเป็นประธานนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นสาธารณสุขพัฒนาการอำเภอนะครับเกษตรอำเภอปศุสัตว์ประมงเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะกรรมการระดับอำเภอเนี่ยก็จะพิจารณาคัดเลือกตามเกณฑ์ที่โดยยึดถือตามเกณฑ์ที่กาชาดแจ้งมาเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยของอำเภอเมืองพิษณุโลกเนี่ยอาจจะมี ลักษณะพิเศษกว่าอำเภออื่นนิดนึงตรงที่ว่ากรรมการระดับอำเภอเราเนี่ยได้ลงพื้นที่จริงนะครับตรวจสอบสภาพจริงนะครับของราษฎรที่รับคัดเลือกมาจากแต่ละตำบลเนี่ยนะครับซึ่งของอำเภอเมืองพิษณุโลกเนี่ยที่ได้รับการเสนอชื่อไปจากแต่ละตำบลเนี่ยมีทั้งหมด18รายนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนิดนึงที่เราจะคัดเลือกให้ได้เหลือ3รายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยที่ว่าทางอำเภอเมืองพิษณุโลกเนี่ยเราได้ยึดถือหลักเกณฑ์ที่เหล่ากาชาดกำหนดเป็นหลักประกอบกับคณะกรรมการได้ลงตรวจสอบสภาพพื้นที่จริงนะครับก็ทำให้สามารถคัดเลือกนะครับราษฎรนะครับมาได้ตามโควต้าที่เหล่ากาชาดได้กำหนดไว้ก็คือ3รายนะครับซึ่งบ้านของนางพยนต์รอดเที่ยงซึ่งอยู่ที่หมู่ที่4ตำบลงิ้วงามหลังนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็น1ใน3รายนะครับที่ทางอำเภอคณะกรรมการระดับอำเภอได้พิจารณาคัดเลือกนะครับซึ่งหลังจากที่คณะกรรมการระดับอำเภอพิจารณาคัดเลือกเสร็จเรียบร้อยเราก็รายงานให้เหล่ากาชาดทราบนะครับเพื่อให้เหล่ากาชาดเนี่ยพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับแล้วก็สนับสนุนงบประมาณนะครับ ของอำเภอเมืองก็3หลังหลังละ120,000ก็เป็นเงิน 360,000 บาทนะครับซึ่งหลังจากที่อำเภอได้รับการสนับสนุนงบประมาณเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แจ้งให้ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลกับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้รับทราบว่า เหล่ากาชาดได้สนับสนุนงบประมาณมายังอำเภอเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอำเภอเนี่ยจะเป็นหน่วยในการดำเนินการเบิกจ่ายตามระเบียบของทางราชการ นะครับซึ่งเพียงแต่ว่าแจ้งให้ทางพื้นที่ทราบเนี่ยเพื่อให้เขาเริ่มดำเนินการก่อสร้างนะครับซึ่งในบ้านของนางพยนต์รอดเที่ยงเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ได้แจ้งมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วงามแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลงิ้วงามนะครับเมื่อเขาได้รับทราบเนี่ยเขาก็เริ่มลงมือนะครับลงมือกันดำเนินการนะครับก่อสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็ปลูกในบ้านในที่เดิมนะครับ คือได้รื้อบ้านหลังเก่าออกนะครับแล้วก็สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นที่ของนางพยนต์รอดเที่ยงเองนะครับซึ่ง ก็ได้ ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการก่อสร้างมานะครับตามงบประมาณที่เหล่ากาชาดได้สนับสนุนนะครับแล้วก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วงามก็ได้สนับสนุนเพิ่มเติมอีก 25,000 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงราษฎรหมู่ที่4ตำบลงิ้วงามเนี่ยต่างก็ช่วยกันสมทบนะครับเป็นเงินอีกประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับก็จนกระทั่งก่อสร้างบ้านหลังนี้ได้แล้วเสร็จนะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นบ้านที่เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับของทุกภาคส่วน นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการไม่ว่าเป็นทางเหล่ากาชาดซึ่งเป็นเจ้าของงบประมาณนะครับหรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านและรวมถึงพี่น้องประชาชนของหมู่ที่4ตำบลงิ้วงามด้วยครับ
ตอนนี้ทั้งจังหวัดพิษณุโลกมีกี่หลังแล้วนะครับกับโครงการบ้านของแม่
สำหรับโครงการบ้านของแม่ปี 2555 เนี่ยนะครับก็ มันมีทั้งหมด 27 หลัง นะครับมีทั้งหมด 27 หลังซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านปรีชาเรืองจันทร์พร้อมนายกเหล่ากาชาดเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับท่านก็ได้ทำพิธีมอบบ้านนะครับมอบบ้านให้กับราษฎรที่รับการพิจารณาคัดเลือกของแต่ละอำเภอเนี่ยทั้ง 27 หลังเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งในส่วนของบ้านนางพยนต์เองรวมถึงอีก2หลังของอำเภอเมืองพิษณุโลกเองของเราเนี่ยได้ทำการทำพิธีมอบบ้านให้กับ ราษฎรซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับในวันที่ 12 สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันแม่พอดีนะครับแล้วก็สำหรับบ้านเลขที่ที่ใช้เนี่ยนะครับจะใช้เหมือนกันทุกหลังเลยนะครับคือบ้านเลขที่ 12/80 นะครับความหมายนั่นก็คือว่าบ้านเลขที่ 12 นี่ก็คือ 12 สิงหามหาราชินีนะครับทับ 80 นี่ก็คือ 80 พรรษาของพระองค์ท่านเมื่อปี 2555 นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละหลังเนี่ยจะใช้ 12/80 หมดนะครับ
นั่นก็คือมีการพิจารณาคัดเลือกมาตั้งแต่ปี 55 แล้วแหละกับโครงการนี้มาถึงนี้ปีต่อๆไปนี่จะมีโครงการดีๆแบบนี้อีกไหมเพราะว่าในพื้นที่ของละแวกใกล้เคียงเองเห็นชาวบ้านบอกว่าก็มีชาวบ้านที่ยากจน รอความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้ครับ
ก็คิดว่านะครับสำหรับโครงการบ้านของแม่เนี่ยนะครับคิดว่าก็คงจะเป็นโครงการที่ต่อเนื่องนะครับโครงการที่ต่อเนื่องมาตลอดทุกปีเพราะจริงๆเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีนะครับเคยมีโครงการบ้านของแม่มาก่อนแล้วนะครับอย่างงิ้วงามเนี่ย เมื่อปี54ก็ได้รับการพิจารณาคัดเลือกไป1หลังแต่ว่าอยู่หมู่ที่2นะครับแต่ว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่เยอะนะครับเป้าหมายนี่จะไม่เยอะเท่ากับปี55เพราะปี55เนี่ยถือว่าเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านครบ80พรรษานะครับเหล่ากาชาดก็เลย ตั้งงบประมาณสนับสนุนไว้ให้อย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าสำหรับถามว่าจะปีต่อๆไปเนี่ยผมคิดว่าเหล่ากาชาดเนี่ยได้ดำเนินการมาแล้วเนี่ยนะครับ ต่อเนื่องมาเนี่ย 2-3 ปีแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะดำเนินการต่อนะครับเพราะว่า เล็งเห็นแล้วเนี่ยนะครับว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ที่ ยากไร้นะครับยากไร้จริงๆครับ
2-3 ปีที่ทำมารวมทั้งหมดแล้วมีกี่หลังนะครับ
มีกี่หลังนี่พอดีผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ใช่ฮะคือก่อนหน้านี้ไม่ถึงมันยังมีปี55เนี่ยนะครับที่ว่า27หลัง นะครับ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นอำเภอละหลังหรือ2หลังประมาณนี้นะครับครับ
ปัจจุบันมีชาวบ้านที่มีฐานะยากจนและไร้ที่อยู่อาศัยในจังหวัดพิษณุโลกได้รับบ้านหลังใหม่จากโครงการบ้านของแม่ไปแล้วมากกว่า 27 หลังคาเรือน ซึ่งทุกหลังคาเรือนของแต่ละอำเภอจะมีโทนสีฟ้าอ่อนและเลขที่ทะเบียนบ้านเหมือนกันทั้งหมด คือ 12/80 ซึ่งบ้านเลขที่ 12 นั้นมาจากวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถส่วนเลขที่/80 นั้นมาจากวันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา 80 พรรษามหาราชินีซึ่งต่างสร้างความปลื้มปิติให้กับพระสงฆ์นิกรอย่างหาที่สุดมิได้ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทินภพพันธนาม Komchadluek tv รายงานครับ